เอาเป็นว่างานโคตรเนี้ยบนะครับผมเอาเป็นว่าของแบรนด์มันก็ราคามันก็สูงหน่อยนะครับ ราคาท่อขึ้นดีขึ้นไปหมดแล้วนะครับ ถ้าเป็นท่อแบรนด์นะ คือท่อแบรนด์พวกนี้มีตัวเลขอยู่แล้วนะครับ มีตัวเลขให้ชัดเจนอยู่แล้วว่ารถแบบไหน ต้องใช้คอท่อเท่าไหร่ ต้องเดินคอท่อเท่าไหร่ ไส้ท่อเท่าไหร่นะครับ จุกปลายยาวปลายสั้นเท่าไหร่นะครับ มีตัวเลขหมด เอาเป็นว่าจะเป็นรถแข่งรถเชงหรืออะไรก็แล้วแต่มีตัวเลขหมดหัวหัวประเทศใช้อยู่นะครับผม มีการเลเซอร์เห็นไหมว่า Wave ร้อยสิบ ไอ ก็คือรถเรา Super Cub หรือ ร้อยสิบ ไอ หรือปาวานก็แล้วแต่ไม่ต้องกลัวว่าจะมั่วมั่วรุ่นมั่วของนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะท่อของพี่อ่ะมันเป็น limited อยู่แล้วนะครับ สั่งใบต่อใบนะครับ ไม่มีการเอามั่วท่อมั่วมั่วท่อเอาลูกห้าสามมาขายลูกห้าสี่หรืออะไรเอาลูก ลูกค้าสั่งห้าหกเอาลูกห้าสามมาขายไม่มีแน่นอนนะครับ การเชื่อมป้องเชื่อมควันยังกับไทเทเนียมเห็นไหมงานเชื่อมคือสเตนเลสที่ดีเนี่ยมันจะมีความเงาความวาวเห็นไหมถ้าสเตนเลสแบบว่าตัวทั่วไปถูกๆเนี่ยบางๆเนี่ยมันจะไม่ขึ้นเงาวาวแบบนี้นะครับผมนะครับ อันนี้คือสดๆพี่ไม่ได้ไปแต่งรูปแต่งภาพอะไรให้มันสวยงามนะวิดีโอทุกวิดีโอของพี่เป็นวิดีโอแบบภาพสดหมดนะครับผม นี่ และป้ายเป็นตัดเลเซอร์นะครับผมแล้วก็นี่ก็เชื่อมติ๊กเอานะครับ สวยนะครับดูหรูเลยแหละ อันนี้คือท่อนแรกเห็นไหมมันจะมีขนาดที่เท่ากันเห็นปะนะครับพอมาท่อนท่อนที่สองเนี่ยมันจะมีการขยายตรงนี้เห็นไหมอันนี้คือเทคนิคหรือสูตรของที่ร้านครับไม่ใช่ว่าอยากจะทำให้มันสวยอย่างเดียว ทุกอย่างมันต้องมีตัวเลขขนาดทุกอย่างมันต้องมีตัวเลขหมดเลยนะครับผมนะครับพี่ครับท่อเนี่ยมีแบบว่าเสียงไม่ไม่ดังมากไม่เกินกฎหมายกำหนดไหมนู่นนี่นั่นมีหมดนะครับ มีหมดนะครับ ถ้าเราจะสั่งมีหมดทุกอย่าง จะเป็นรถรุ่นอะไรมีทุกรุ่นไม่ต้องถามน้องไม่ต้องถามว่ามีรุ่นนี้ไหมรุ่นนั้น คือมีทุกรุ่นน่ะในโลกนี้ที่เขาเล่นกันนะรถที่เขาเล่นกันมีหมดนะครับผมขนาดรถที่ทำหัว หัวแปลงหัวอะไรมานะครับอวตารเลยก็แล้วแต่นะครับ ก็ทำหมดนะครับ เอาเป็นว่าอยู่ที่ตังนะครับผมและท่อแบรนด์พวกนี้ไม่มีราคาถูกแน่นอนระวังของลอกเลียนแบบนะพี่พูดคำนี้มาไม่ต่ำกว่า แปดถึงเก้า ปี ว่าระวังของลอกเลียนแบบเนี่ย สวัสดีวัยรุ่นเดี๋ยววันนี้มาดูท่อแดงสายสีนะครับผมอันนี้จะเป็น ร้อยสิบ ไอ บล็อกเครื่องตัวเก่านะครับลูกห้าสิบสี่มิลนะอันนี้จะเป็นท่อทรงย่นนะครับผมหรือทรงเชงนะครับผมอันนี้จะเป็นคอท่อสองท่อนแล้วก็คอเชื่อมควันด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของท่อแล้วก็ใส่เป็นจุกปลายยาวนะครับผมแล้วก็ หูยึดท่อนี่นะครับผมยึดที่น็อตยึดอาร์มนะครับก็คือไม่ใส่พักเท้าหลังนะครับอันนี้คือท่อสั่งตามสเปคเลยลูกห้าสิบสี่มิลนะครับจริงๆแล้วน้องคนนี้เขาสั่งชุดเต็มระบบของ ร้อยสิบ ไอ บล็อกเครื่องตัวเก่าเนี่ยเต็มระบบเลยนะไปแล้วก็สั่งท่อเพิ่มด้วยนะครับผมอันนี้น้องคนนี้ไปอ่าชลบุรีนี่บางละมุงนะครับผมนี่นะครับ ก็คือเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดท่อกันนะครับผมและใครอยากดูรูปเพิ่มเติมแบบชัดเจนแบบสวยงามโจ๊ะๆก็สามารถดูในเพจช่างตู่วัดหาน WNracing ได้นะครับมันจะเห็นรูปได้ชัดกว่านะครับรูปรายละเอียดของนะครับผมเอาเป็นว่างานโคตรเนี้ยบนะครับผมเอาเป็นว่าของแบรนด์มันก็ราคามันก็สูงหน่อยนะครับราคาท่อ ขึ้นดีขึ้นไปหมดแล้วนะครับถ้าเป็นท่อแบรนด์นะคือท่อแบรนด์พวกนี้มีตัวเลขอยู่แล้วนะครับมีตัวเลขให้ชัดเจนอยู่แล้วว่ารถแบบไหนต้องใช้คอท่อเท่าไหร่ต้องเดินคอท่อเท่าไหร่ไส้ท่อเท่าไหร่นะครับจุกปลายยาวปลายสั้นเท่าไหร่นะครับมีตัวเลขหมดเอาเป็นว่าจะเป็นรถแข่งรถเชงหรืออะไรก็แล้วแต่มีตัวเลขหมดหัวหัวประเทศใช้อยู่นะครับผมนะครับรวมถึงต่างประเทศด้วยนะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะก่อนอื่นก็มาดูปลายท่อก่อน นะครับผมนี่อันนี้จะเป็นสีดำ power coat นะครับสีดำ power coat ไม่ได้ว่ามันจะไม่ลอกไม่ร่อนนะครับแต่มันเป็นสีที่ทนทานที่สุดและที่จะเป็นไปได้ในโลกนี้นะครับผมสำหรับการทำ ท่อนะครับผมแล้วก็หูท่อเนี่ยมีความหนาสองท่อนใช่ไหมมีความหนาไม่ใช่แบบบางๆทั่วไปนะมีความหนามีความหนาว่าเหมือนกับท่อเดิมแท้เลยนะผมแล้วก็ความหนาของอ่าปลายท่อเนี่ยมีความหนาเท่าเหมือนท่อแท้เลยไม่บางไม่เปราะไม่ต้องกลัวทะลุอะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะครับแต่ไม่ใช่ว่าไปขี่ลงน้ำทะเลแล้วก็ ไม่ดูแลอะไรเลยมันก็พังนะครับแบบนั้นอ่ะแล้วก็นี่นะครับผม มีการเลเซอร์เห็นไหมว่า Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ก็คือรถเรา Super Cub หรือ หนึ่งร้อยสิบ ไอ หรือปลาวานก็แล้วแต่ไม่ต้องกลัวว่าจะมั่วมั่วรุ่นมั่วของนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะท่อของพี่อ่ะมันเป็น limited อยู่แล้วนะครับสั่งใบต่อใบนะครับไม่มีการเอามั่วท่อมั่วมั่วท่อเอาลูกห้าสามมาขายลูกห้าสี่หรืออะไรเอาลูก ลูกค้าสั่งห้าหกเอาลูกห้าสามมาขายไม่มีแน่นอนนะครับ อ่าแล้วทีนี้จุกปลายท่อ มีความยาวไหมนะครับยาวมากเลยนะนี่แต่สามารถวิ่งทริป touring ได้อะเพราะว่าพี่จัดเรื่องไส้ทงไส้ท่อพวกนี้มีตัวเลขหมดเอาเป็นว่านะครับผมอ่าแล้วก็มีสติ๊กเกอร์พวงกุญแจสติ๊กเกอร์ที่ร้านแล้วก็มีหูยึดนะครับผมอันนี้หูยึดท่อนะครับยึดตรงนี้นะครับ นี่ยึดตรงนี้ไปที่นะครับผมอ่าน็อตยึดพักเท้าหลังนะครับผมนี่นะครับผมอ่านะครับหรือเราจะยึดที่ arm ก็ได้แล้วแต่เรานะแต่ถ้าพี่ให้ให้พี่แนะนำยึดที่หูอ่า หูไอ้ที่ยึดพักเท้าหลังก็ได้นะมันยึดได้สองที่อ่ะจริงๆแล้วนะครับผมอยู่ที่เราจะเลือกนะครับผมแต่ถ้าเราลึกยึดที่ arm ก็ต้องเจาะรูขยายเพิ่มนิดนึงนะครับอยู่ที่เราสไตล์รถเราแล้วกันแต่ถ้าเอาทนทานเอาชัวร์ยึดที่อ่าพักเท้าหลังดีกว่านะครับก็คือยึดที่น็อตพักเท้าหลังอ่ะเวลาเราถอดพักเท้าหลังออกมันจะมีน็อตอยู่สองตัวใช่ไหมเบอร์สองอ่ะนะครับเรายึดเอานะครับอ่าแล้วก็มาดู นี่ปลายท่อนะครับเดี๋ยวเอาแสงมาให้ดูแล้วกันอ่าเดี๋ยวเราจะไฟให้ดูนี่นะครับ เห็นไหม การเชื่อมป้องเชื่อมควันยังกับไทเทเนียมเห็นไหมงานเชื่อมคือสเตนเลสที่ดีเนี่ยมันจะมีความเงาความวาวเห็นไหม ถ้าสเตนเลสแบบว่าตัวทั่วไปถูกๆเนี่ยบางๆเนี่ยมันจะไม่ขึ้นเงาวาววันนี้นะครับผมนะครับอันนี้คือสดๆพี่ไม่ได้ไปแต่งรูปแต่งภาพอะไรให้มันสวยงามนะวิดีโอทุกวิดีโอของพี่เป็นวิดีโอแบบภาพสดหมดนะครับผม นี่แล้วป้ายเป็นตัดเลเซอร์นะครับผมแล้วก็นี่ก็เชื่อมติ๊กเอานะครับสวยนะครับดูหรูเลยแหละอันนี้คือท่อนแรกเห็นไหมมันจะมีขนาดที่เท่ากันเห็นปะนะครับพอมาท่อนท่อนที่สองเนี่ยมันจะมีการขยายตรงนี้เห็นไหมอันนี้คือเทคนิคหรือสูตรของที่ร้านครับไม่ใช่ว่าอยากจะทำให้มันสวยอย่างเดียวทุกอย่างมันต้องมีตัวเลขขนาดทุกอย่างมันต้องมีตัวเลขหมดเลยนะครับผมนะครับอ่าแล้วก็จะเข้ามาที่ไส้ท่อนะครับผมไส้ท่ออันนี้เป็นผ่าตะแกรงนะ ผ่าตะแกรงเสียงนุ่มๆแน่นๆคำรามคำรามนะครับผมนะครับใครอยากดูไส้ท่อลูกไส้ท่อแบบชัดๆก็ดูใน อ่าเพจได้เลยนะครับ ตามที่พี่บอกอะนะครับเพจช่างตู่วัดหาน WNracing นะครับผมนะครับ นี่นะครับ นี่หมุดหมดพวกนี้รายละเอียดหมดเป็นสเตนเลสหมดเลยนะครับ นะครับ คือท่อทุกอย่างเนี่ยทุกอย่างมันมีการเชื่อมดามเห็นไหมกันแตกกันขาดกันร้าวนะครับผมเมื่อก่อนท่อยุคแรกๆอ่ะไม่มีคอควั่นนะครับผม แล้วก็ยังไม่มีการเชื่อมเชื่อมกันแตกพวกนี้นะเนี่ย เชื่อมดามอันนี้ยังไม่มีนะสมัยก่อนอ่ะก็คือดิบๆเป็นรอยเชื่อมป้องเฉยๆรถแข่งสมัยก่อนอ่ะหลายสิบปีแล้วที่พี่นั่นแข่งทั้งพี่แข่งรถทั้งอะไรก็แล้วแต่ หลังๆก็มือรีเริ่มการพัฒนามีการเชื่อมป้องนู่นนี่นั่นอะไรนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นสแตนเลสนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เหล็กชุบนะครับ สปริงอ่ะ อ่า คืออย่างนี้ว่าท่อมีบางคนถามว่าพี่ครับท่อเนี่ยมีแบบว่าอ่าเสียงไม่ไม่ดังมากไม่เกินกฎหมายกำหนดไหมนู่นนี่นั่นมีหมดนะครับ มีหมดนะครับ ถ้าเราจะสั่งมีหมดทุกอย่าง จะเป็นรถรุ่นอะไรมีทุกรุ่นไม่ต้องถามน้องไม่ต้องถามว่ามีรุ่นนี้ไม่รุ่นนั้น คือมีทุกรุ่นน่ะในโลกนี้ที่เขาเล่นกันน่ะรถที่เขาเล่นกันมีหมดนะครับผมขนาดอ่ารถที่ทำหัว หัวแปลงหัวอะไรมานะครับอวตารเลยก็แล้วแต่นะครับ ก็ทำหมดนะครับ เอาเป็นว่าอยู่ที่ตังค์นะครับผมและท่อแบรนด์พวกนี้ไม่มีราคาถูกแน่นอนระวังของลอกเลียนแบบนะพี่พูดคำนี้มาไม่ต่ำกว่า แปดถึงเก้า ปีว่าระวังของลอกเลียนแบบเนี่ยเพราะมันมีเยอะต่างประเทศก็ยังมีลอกเลียนแบบเลยนะผมทุกอย่างมันมันมีตัวเลขหมดนะครับ ทุกอย่างมันมีอ่าเทคนิคแนวทาง มันมีหมดอ่ะมันมีตัวเลขอ่ะนะครับผมกว่าจะได้ตัวเลขกว่าจะได้ข้อมูลของแต่ละท่อแต่ละสเปคเนี่ยไม่ได้ง่ายนะครับผมเอาเป็นว่าซื้อกับคนที่ไว้ใจได้ แต่ถ้าอยากจบก็ซื้อที่พี่ได้นะครับผม limited ทุกใบแน่นอนไม่มั่วของแน่นอนนะครับ พี่ใบนี้น่าจะเป็นใบที่ พี่จำไม่ได้ว่าร้อยเท่าไหร่นะของของปีนี้ร้อยเท่าไหร่ใบที่ร้อยเท่าไหร่ไม่รู้นะครับผมเอาเป็นว่าเยอะนะครับผมแล้วก็ได้ของแท้แน่นอนนะครับผมตรงๆเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมอยากได้เสียงตามมาตรฐานแบบรถหมกหมกทิปทิปผ่านด่านเข้าด่านได้ก็มีนะครับมีมีหมดนะครับผมก็ประมาณนี้สั่งอะไรก็ดูหน้าโปรไฟล์พิมพ์เฟซช่างตู่วัดหานหรือเพจช่างตู่วัดหาน WNracing นะครับผมทักทางใดทางหนึ่งพอนะครับผมหรืออ่า TikTok ช่างตู่วัดหานนะครับผม แล้วก็ ชมวิดีโอแบบ สี่ เค นะครับผมที่ช่อง YouTube ช่างตู่วัดหาน WNracing ได้เลยนะครับผมชื่อเดียวกับชื่อเพจแหละนะครับผมก็ประมาณนี้ใครอยากดูรูปเพิ่มเติมหรืออยากดูรุ่นอื่นเพิ่มเติมนะดูในอัลบั้มเพจช่างตู่วัดหาน WNracing ได้เลยนะครับผมมีเป็นหลายๆร้อยใบนะครับครึ่งพันใบนะลองเลื่อนดูรูปเอานะครับรูปสวยๆเยอะนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดส่งให้เซอร์ไพรส์แน่นอนวัยรุ่นน้องคนนี้เซอร์ไพรส์น้องคนนี้สั่งของนะ พี่บอกว่านี่น่ารักมากนะครับเป็นเด็กที่สั่งของแบบน่ารักมากเต็มระบบจัดเลยนะครับผมและไม่งองแงคุยง่ายคุยรู้เรื่องแล้วก็โอนเสร็จก็หายเลยเป็นเด็กที่แบบตึงจัดนะครับผมเอาเป็นว่าวัยรุ่นชลบุรีนะครับหลายๆคนจะเป็นสไตล์นี้หมดเลยโอ้สุดยอดปลื้มปลื้มโอเครักทุกคนฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยเด้อไปแล้วบ๊ายบาย